วันนี้เราอยู่กับบ้านเดี่ยวหลังมุมนะคะ เนื้อที่ ห้าสิบสาม ตารางวา บนแจ้งวัฒนะหลักสี่นะคะ หมู่บ้านศุภาลัยการ์เด้นวิลล์นะคะ บ้านเดี่ยวหลังมุมไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ราคาบอกเลยว่าดีมาก หลังนี้นะคะ คือน้องเนี่ยกำลังแต่งตัว เห็นไหม ก็คือช่างกำลังเข้างานเนาะ ด้วยความที่แบบเป็นหลังมุมนะ ก็จะแบบมีเนื้อที่ด้านข้างที่เพิ่มมากขึ้น หลังนี้นะเป็นแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ รับลมเย็นๆฉ่ำๆนะ นี่คือยืนอยู่คือแบบอากาศดีนะเธอจ๋า คือแล้วที่สำคัญตรงเนี้ยเข้าบ้านมาใช่ไหม ก็จะจอดรถได้สองคัน คือวันนี้พามาดูแบบลักษณะโครงสร้างก่อนเนาะ เพราะว่าน้องเนี่ยกำลังแบบกำลังเสริมสวย จริงๆจอดในบ้าน ถ้าจอดดีๆก็จะได้สองคันและด้วยความที่เขาแบบเป็นหลังมุมตรงนี้เลย จริงจะจอดหน้าบ้านเราได้อีกคันหนึ่งแบบไม่รบกวนใคร คือหลังเนี้ยถ้าเป็นแบบครอบครัวใหญ่ๆ มีรถสามคันนะ ก็คือแบบสบายจอดในบ้านสองคัน หน้าบ้านหนึ่งคัน เนาะ เข้ามานะคะตรงนี้ อันนี้เราให้ดูเป็นแบบลักษณะโครงสร้างก่อนเนาะ แต่น้องเสร็จแล้วน้องจะสวยมาก อ่ะ เราเข้าบ้านจากตรงนี้ เข้ามาก็คือจะเป็นโถงกลางบ้านก่อนแบบนี้ ให้เนรมิตเป็นแบบเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ พักผ่อนหย่อนใจของคนในครอบครัว ก็มีพื้นที่แบบเหลือๆทุกคน คือแบบกว้าง กว้างมากเลย กว้างมาก เดี๋ยวจะพามาดูมุมด้านหลังก่อนเนาะ ตรงนี้ สามารถเนรมิตนะจ๊ะ เป็นครัว เป็นครัวในบ้านได้ หรือจะเอาเป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะ ดูสิ ข้างหลังอะคือเนื้อที่เหลือเยอะมากอะพีชีพออกมายืนให้ดูเลย ทุกคนตรงนี้ต่อเติม จุกๆ เป็นครัวไทยชุดใหญ่ไฟกระพริบวิบวิบวิบได้ ส่วนห้องนี้เราอาจจะแบบกั้นเนาะ เป็นห้องผู้สูงอายุหรือห้องแม่บ้านก็ได้นะ คือแบบมันเป็นห้องอยู่แล้วไง ด้วยความท่าตรงเนี้ยเราไม่ทำเป็นครัวในบ้านใช่ไหม เราทำเป็นครัวใหญ่ไฟกระพริบวิบวิบหลังบ้านใช่ไหมทุกคน เราก็จะมีเนื้อที่เพิ่มอีกหนึ่งห้องตรงนี้ แต่บอกเลยว่าด้านหลังเหลือพื้นที่กว้างมาก กว้างเลย ในส่วนของตรงนี้เนาะ ใต้บันไดเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ซึ่งยังไม่เสร็จแต่ให้มาดูโครงสร้างก่อนว่า อ่ะ น้องกว้าง น้องกว้างเลย เสร็จแล้วก็แบบสุขภัณฑ์เอ่ยกระบ้งกระเบื้องอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค และตรงนี้ก็จะมีประตูถ้าแบบเออเราเข้ามาจากที่จอดรถใช่ไหมอ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งประตูเนาะแบบว่าเออเข้าง่ายๆ มีเข้าสองทาง แต่หลักๆประตูเมนก็เป็นด้านหน้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูชั้นสองกันนะ ทุกคนเห็นไหม คือตรงนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเรากำลังรื้อทำใหม่ รื้อทำใหม่กำจัดปลวกและแมลง ด้วยความที่บันไดเขาเป็นปูนอยู่แล้ว เราก็แค่ลอกออกแล้วปูหน้าทำไม้ใหม่ จัดงานใหม่ แล้วก็ลงกันปลวกกันอะไรให้ เราขึ้นไปดูชั้นสองกันนะจ๊ะ โถงกลางก็แบบโอเคนะ สว่างสดใส ในส่วนของชั้นสองเนี่ยก็จะมี สาม ห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ เราดูห้องนอน master ก่อนดีกว่า ห้องนอน master คือแบบกว้างเลยนะ กว้างเลย ดูดูอากาศดีสุดๆ อากาศดีแบบ ลมเย็น ต้นไม้ฉ่ำ เห็นวิวแบบเจดีย์วัดไผ่เขียว ตื่นมาทำวัดเช้าได้เลยอะ ธรรมะธรรมโม พื้นนี่เห็นไหม เราลอกออกหมดเลยนะ ลอกหมดเลยเพื่ออะไร เพื่อเราจะปูให้ใหม่กริบกริบเลย ปูใหม่แล้วก็ใส่แบบ วงกบ กบใช่ไหมเอ่ย ทำให้ใหม่หมดเลยนะ คิ้วคิ้วคิ้ว ใส่คิ้วใส่อะไรใหม่หมด แต่เราให้ดูโครงสร้างห้องก็คือกว้าง เช่นตรงนี้เราเนรมิตใส่แบบเตียง master เลยเนาะหกฟุต ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มุมนี้นะเราใส่ทำเป็นแบบ built-in closet ก็ได้นะ ใส่แบบกระจกเลื่อนเนาะ เป็น built-in closet เลยจ้า อารมณ์แบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงได้เลยนะ คือแบบใส่จินตนาการเข้าไปได้เลยอะมีเนื้อที่ไงสำหรับจินตนาการที่แบบล้นเหลือ ห้องนอนห้องที่สองของตัวบ้านนะ จะอยู่ทางด้านข้างของบ้าน ซึ่งไม่เล็กเลยนะทุกคน และห้องนี้ อืม คือหันไปทางทิศตะวันออกด้านข้างของบ้าน ก็จะกว้าง ก็คือง่ายๆว่าตอนเช้าอ่ะ ก็คือเป็นแดดอ่อนๆตอนเช้าเนาะทิศตะวันออก ข้าง สามารถแบบปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวจัดเต็มได้เลย และด้านหลังของบ้าน เป็นห้องนอนห้องที่สาม ห้องนี้ก็จะอยู่ทางด้านหลังของบ้าน หลังเนี้ยก็คือแบบเป็นไอเดียสำหรับคนที่แบบครอบครัวใหญ่ อยากย้ายจากบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เนาะมาอยู่บ้านเดี่ยวได้ feel แบบบ้านเดี่ยว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และห้องน้ำที่ชั้นสองของเรานะคะ ก็กว้าง กว้างเลยทีเดียว คือให้ดู layout นะว่าเป็นประมาณนี้ เดี๋ยว renovate เสร็จอะไรเสร็จเนาะ ก็จะ layout ประมาณนี้ แต่เราก็เนาะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่อะไรให้ใหม่ โอ้โห คือแบบน่าอยู่มากๆ หลังนี้ ราคาเพียง สนใจหลังนี้นะคะ ติดต่อหมวยได้เลยนะคะ บ้านรีโนเวทดอนเมืองสงประภาแจ้งวัฒนะนะคะ หลังนี้แต่งตัวเสร็จแล้วสวยแน่ๆค่ะ ราคาเพียง สี่ ล้านนิดๆเท่านั้นค่ะ นิดเท่าไหร่ถามหมวยได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ